บุกไป เตะสองครั้ง ลูกพี่ทีเดียว
จากการต่อสู้กับปีศาจต่างดาว หน้ากากมังกรสุริยันได้ใช้พลังงานอย่างต่อเนื่องทำให้เขาสูญเสียพลังงานอย่างมาก
ดูท่าทางคุณเหนื่อยนะคะ นั่นซิปไม่ได้รูดนี่ รูดซิปซะจะได้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายไม่เป็นหวัด
โอ้ย
อ้าวเป็นอะไรไปล่ะ ซิปกัดเหรอ
ใช่โอ้ยเจ็บ
โธ่ซิปบ้า
หน้ากากมังกรสุริยันใช้เวลาพักผ่อนโดยการ อ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง ต่อไปเป็นอาการเพลงยอดนิยม
เจอเต่าจะเอาไปกิน รสชาติถูกลิ้น ต้องแกงชูชี ต้มยำหรือทำแกงคั่ว ถ้าไม่มีถั่ว ก็ใส่หัวปลี ลิ้มรสมันได้ทั้งตัว ลิ้มรสมันได้ทั้งตัวชนิดดึงหูติดหัวก็เพราะรสชาติเต่าดี พูดถึงเรื่องเต่าบ้านเรามากมาย เต่าคว่ำเต่าหงาย เต่าสวยเต่าสี เต่าไทยเต่าลาว มีทั้งเต่าพม่า ผมชอบกินเต่าชนิดตัวเต่งๆ ไรมีเต่าเอามาเซ้งรับซื้อเป็นเข่ง ไรมีเอามา
นี่พอหรือยังหน้ากากมังกรสุริยัน พวกต่างดาวบุกอีกแล้ว
แปลงร่าง
ออกมาอะไรอ่ะสภาพผ่าตึกถล่มเลยอ้าว แล้วทำยังไงอ่ะ
ไปแวะนรกมา เราต้องขุดหลุมเตรียมฝังไอ้แจ็คหัวกรุ
ไร้รูปไร้สีพลิกแพลงผกผันไร้รูปไร้เงาอยู่ยงคงกระพันข้าเป็นหนึ่งเดียวในใต้ล่า
โอ้ no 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 อย่าดีกว่า
รวดเร็วว่องไว สายฟ้าฟาด
ตอนนี้ตอนใหม่ อาวุธก็ใหม่ขึ้น มาดูอาวุธของหน้ากากสุริยันกัน
ดาบเลเซอร์
ดาบเลเซอร์พิ
หน้ากากมังกรสุริยันกำจัดปีศาจได้แล้ว เขาคุ้นคิดไปว่า
จะทำยังไงดีล่ะ ทำยังไงที่จะปกป้องทุกคนไว้ได้ แย่แล้วสถานการณ์จะเลวร้ายลงเรื่อยๆหรือเปล่า
สู้มันต่อไปหน้ากากมังกรสุริยัน อย่ายอมแพ้